จะมานำเสนอเรื่องสถาบันนันทนาการ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ 1. นายชนาวิน เตะวงศ์อยู่ 1 ชฟ2รหัสประจำตัวนักเรียน 024 2. นางสาวทิพรัตน์ศรีหาม อยู่ 1 ชฟ2รหัสประจำตัวนักเรียน 028 3. นายธนาธรยอดคงอยู่ 1 ชฟ2รหัสประจำตัวนักเรียน 029 4. นายธนากรสิงโตอยู่ 1 ชฟ2รหัสประจำตัวนักเรียน 030 5. นายธนกิจชัยโพลอยู่ 1 ชฟ2รหัส 031 6. นายภัทรพล พรหมลิขิตอยู่ 1 ชฟ2รหัสประจำตัวนักเรียน 037
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสถาบันนันทนาการครับ สถาบันนันทนาการเป็นแบบแผนปฏิบัติเกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันครับ บุคคลจะต้องมีการพักผ่อนหย่อนใจเพื่อลดความเครียดจากการทำงานประจำวันครับ ซึ่งการพักผ่อนเนี่ยมักจะแฝงไปด้วยความบันเทิงหรือความเพลิดเพลินในรูปแบบต่างๆ เช่นการละเล่น เล่นเกม เล่นกีฬาทำงานอดิเรกอะไรต่างๆ นานาครับ ประมาณนี้ครับ
ความสำคัญของสถาบันนันทนาการ สถาบันนันทนาการมีความสำคัญต่อบุคคล กลุ่มบุคคล และสังคมส่วนรวมดังนี้ 1. ความสำคัญต่อบุคคล การทำงานแต่เพียงอย่างเดียวมักก่อให้เกิดความเครียดซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ การนันทนาการย่อมช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนบ้าง ขณะเดียวกัน การนันทนาการคือการผ่อนคลายทางจิตใจ ทำให้เกิดความสนุกสนาน เป็นการลดความเครียดจากการทำงาน 2. ความสำคัญต่อกลุ่มบุคคล การนันทนาการอาจช่วยให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่มคนในสังคม ทั้งในกลุ่มปฐมภูมิและกลุ่มทุติยภูมิ ได้แก่ การเลี้ยงสังสรรค์ของสมาคมและการแข่งขันกีฬาระหว่างหน่วยงาน 3. ความสำคัญต่อสังคมส่วนรวม การนันทนาการในแต่ละสังคมมักมีรูปแบบความนิยมที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดเป็นสัญลักษณ์ของคนในสังคมนั้น เช่น การเป่าแคน การเล่นโปงลาง เป็นการละเล่นที่เป็นสัญลักษณ์ของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การชกมวยไทยเป็นสัญลักษณ์ของกีฬาไทย
จะพูดถึงองค์การทางสังคมหรือกลุ่มที่มีตำแหน่งทางสังคมของสถาบันนันทนาการ นักกีฬา นักร้อง นักดนตรี นักเขียน นักแสดงเป็นต้น บทบาทและหน้าที่ของสถาบันนันทนาการ 1. พัฒนาและส่งเสริมสุขภาพทางร่างกายและจิตใจของสมาชิกในสังคมให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี 2. ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่สมาชิกในสังคม 3. เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีให้กับสมาชิกในสังคม 5. ช่วยผ่อนคลายความเครียดทั้งทางกายและทางจิตใจ 6. เพิ่มความรู้และประสบการณ์ในด้านต่างๆ ให้สมาชิกในสังคม ขอบคุณครับ
บรรทัดฐานหรือแบบแผนการปฏิบัติของสถาบันนันทนาการ ได้แก่ การรู้จักกฎเกณฑ์ในการเล่นกีฬา การร้องรำทำเพลง และความบันเทิงต่างๆ
สถาบันนันทนาการเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร สถาบันนันทนาการเกี่ยวข้องกับเราทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคม โดยจัดกิจกรรมที่ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี ผ่อนคลายจากความเครียด ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาทักษะชีวิต เช่น ความเป็นผู้นำ การทำงานเป็นทีม และการส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว ชุมชน และสังคม ทำให้ชีวิตมีความสมดุลมากขึ้น